เฮียยุทธ YouTube The Search เทรดทองมาอ่านแนวโน้มราคา GoldSpot ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างเย็นนี้หลังจากยุโรปเปิดตลาดมาในวันพฤหัสบดีนี้ แนวโน้มต่างๆ เราจะอ่านกันด้วยเทคนิค เค ที เอส Masterclass เล่นรอบทำกำไรกับตลาดไปด้วยกันนะครับ ราย day กราฟราย day บอกกับเราว่าหลังจากทำ low ต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ราคาทองคำดีตัวกลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวมา สาม วันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม หลังจากที่ดีดขึ้นมาตอนนี้ทำ high สูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล่าสุดเลยครับ high ล่าสุดนะตอนนี้เลยนะครับ ยังคงเป็นเขียวดันตัวขึ้นมาแต่มีการแรงย่อเล็กน้อยแนวต้านอยู่ตรงนี้เลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญเป็นแนวต้านแรกของ Bollinger Band กลางนะครับ ถ้าสามารถผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญได้ แนวต้านราย day ถัดไปก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับ ซึ่งเป็น Bollinger Band บน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องพิจารณากันครับว่าแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญจะเอาอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ราย day บอกว่าแนวต้านถัดไป หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะอ่าแต่ว่า time frame ที่เล็กกว่านี้บอกอะไรครับ ในการขึ้นก็ต้องมีการย่อตัวบ้างเด้งบ้างสลับกันไปรายสี่ชั่วโมงบอกกับเราว่าณเวลานี้ครับ แนวต้านล่าสุดครับรออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญโดยประมาณนะครับ ราคากำลังเป็นแท่งเขียวดัน Bollinger Band บนขึ้นมานะครับ Riding Band ขึ้นมาเลยนะครับรายสี่ชั่วโมง แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครับ แนวรับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แนวรับถัดไปด้วย Bollinger Band กลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ สิบ เหรียญครับ ห้าสิบห้า เป็นแนวรับแรก แนวรับถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ แนวต้านก็อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า แนวต้านถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญครับ รายสี่ชั่วโมงว่าอย่างนั้น รายชั่วโมงบอกอะไรต่อ หลายชั่วโมงบอกกับเราว่าณเวลานี้ราคาทองคำกำลัง riding band ขึ้นมาอย่างสวยงามครับ ดัน band บนดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น ต่อเนื่องมากครับ แนวรับตอนนี้หลายชั่วโมงบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ แนวรับแรกรายชั่วโมง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดันขึ้นมาเรื่อยๆครับ แนวต้านก็กำลังดัน high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญแน่นอนครับ ถ้ายืนไม่ได้แนวรับถัดไปของรายชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญครับ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้รายชั่วโมงบอกว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้กำลังดัน band ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ เหมือนขึ้นบันไดเลยครับ เราเห็นครับ กราฟราคาทอง แท่งของราคาทองคำ GoldSpot เหมือนเป็นบันไดดันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับรายสิบห้านาทีบอกอะไรกับเราใบสิบห้านาทีบอกว่าตอนนี้ชนแนวต้านอยู่นะจ๊ะแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ตรงนี้เลยนะจ๊ะกำลังชนอยู่ครับแล้วก็กำลังพยายามพักตัวสะสมแรงอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ครับเด้งไปเด้งมาอยู่ตรงนี้เลยครับผ่านไม่ผ่านยืนได้ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ยืนได้ขึ้นต่อยืนไม่ได้จะย่อตัวลงนะครับแล้วถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นั่นหมายถึงอาจจะลงไปเจอกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับขาซื้อขาขายก็ต้องรอดูดีๆครับตรงนี้เป็นแนวโน้มการพักตัวอยู่ห้าเหรียญครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เด้งไปเด้งมาสะสมแรงทั้งแรงซื้อแรงขายเลยครับทางไหนชนะไปทางนั้นครับทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ขึ้นต่อหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ลงมาพักตัวลงมาเจอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครับตรงนี้จึงเป็นแนวโน้มสำหรับ นักลงทุนในตอนนี้ในเวลานี้เลยครับดูกันดีๆดูกันดีๆมีรางวัลครับดูกันดีๆนะครับถ้าไม่แน่ใจทับมือเอาไว้ก่อนทับมือเอาไว้ก่อนแน่ใจเมื่อไหร่ค่อยกดลงไปนะครับตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับพอร์ตการลงทุนของท่านเงินทุนก็เป็นของท่านกำไรขาดทุนก็เป็นของท่านตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับรวยรวยรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ